สวัสดีชาวเกมเมอร์ผมยินดีต้อนรับสู่รายการ EVAGAMER กิตอีวาเจ้าเก่าฮะวันนี้มาอยู่ในเกม Roblox ชื่อเกมว่า Animatron Universe นะครับผมซึ่งเป็นเกมแนว tycoon ของ Roblox นั่นเองครับเราจะมาสร้างFreddy Fazbear Pizza นะครับผมนะเราไปดูกันฮะเราจะมาสร้างร้านของ Freddy กันตอนนี้เรามาอยู่ที่หน้าร้านของผมเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่กดสร้างไปนิดนึงแล้วนะฮะ เราก็ได้ร้านมาแล้วโอ้โหเราไปดูกันฮะว่าข้างในเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่โอ้ยข้างในนี่โล่งเลยนะข้างในนี่โล่งมากนะครับผม เดี๋ยวเราค่อยมาสร้างทีละอย่างดีกว่าฮะสร้างจากหน้าด้านหน้าครับประตูเนี่ย50 บาทนี่อะไรอะ ดูซิมันคืออะไร รอ7 วิ งึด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  มันคืออะไรนะ ภาพนี่ Freddy Fazbear Pizza นะครับผมเรามาลองดูฮะว่า เราจะได้อะไรอีกต่อไป ข้างหน้าเนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นพวก ป้ายต่างๆที่จอดรถนะครับผมโอ้โหมีเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับ ตอนนี้หน้าร้านของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนะ มีเสา มีป้าย มีนี่ด้วยครับผมกันสาดนะครับ ต่อไปฮะเราจะเข้าไปดูที่ ส่วนในร้านกันดีกว่าครับผมไป เป็นยังไงบ้างเนาะ โอ้ ตรงนี้ฮะน่าเป็นส่วนต้อนรับนะฮะแล้วก็ อุ้ยมีเราต้องเอาไปฉายด้วยนะนี่ โล่ง กว้างอยู่นะฮะผมในร้านนะครับ โอเค มาเราลองดูข้างสร้างนี้คืออะไร กดเลยฮะ front desk ครับผม โอ้ ทางเข้าฮะทางต้อนรับนั่นเองครับ โอ้นี่เขาเรียกว่าที่ต้อนรับเข้าไปครับผมซื้อบัตรซื้อตั๋วนะกันตรงนี้นะ เอ้ยนะต่อไปเป็นที่เราต้องเสียตังค์100นะครับในการสร้างนะครับเรามาดูฮะที่100นี่คืออะไรครับผมกดสร้างเลย โอ้โหขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วน่าอะไรอ่ะ น่าจะเป็นสภาพภายในร้านนะครับผมว้าวเริ่มมีไฟแล้วฮะตอนแรกแบบมือตื้อเลยนะฮะ อันนี้มีโต๊ะนะครับผมมีอะไรต่างๆนะมาดูกันฮะ50 บาทแรกครับ Table นี่มีโต๊ะพร้อมชุดนะสำหรับเขาเรียกสังสรรค์ปาร์ตี้นะฮะ ชุดปาร์ตี้ เราสร้างปาร์ตี้ชุดปาร์ตี้แบบเยอะๆเลยนะฮะ ตอนนี้ฮะเราทำการสร้างโต๊ะไว้หมดเรียบร้อยแล้วนะครับผมดูฮะโต๊ะต่อไปคืออะไร อันนี้คืออะไร30 บาทนี่คืออะไรอ่ะกดดูดิ อ๋อเป็นตั๋วฮะตั๋วการกินนะฮะอ๋อ ว้าว โอ้ ตั๋วสำหรับซื้อของกินนั่นเอง เอาละครับผมหลังจากเราสร้าง ticket เรียบร้อยแล้วเรามาดูกันฮะว่าตรงส่วนอื่นนี้คืออะไรอันนี้คือ150นั่นคืออะไรนะ เป็นเคาน์เตอร์ครับ อ๋อ อันนี้อะไรเอ่ยอันนี้เป็น Foxy Crown Machine ฮะ โอ้ เป็นตู้เขาเรียกว่า ตู้คีบตุ๊กตาของฟ็อกซี่นั่นเองนะครับ อันนี้คือส่วนอะไรเอ่ย อันนี้เป็น storeroom นะ ว้าวนะตอนนี้เงินค่อยๆขึ้นเรื่อยๆฮะเราระหว่างนี้ฮะเราก็รอนะครับผมรอตังค์มีตุ๊กตา เฟดดี้แล้วก็ฟ็อกซี่อยู่ข้างในด้วยนะครับ ถ้าเกิดเราเล่นได้ก็ดีเนาะอันนี้เล่นไม่ได้อะเศร้าจังตรงนี้คืออะไรอ่ะ ตรงนี้คือ arcade machine โอ้สร้างตู้ arcade ครับ2ที่ไป แล้วฝั่งนี้คืออะไรครับผมฝั่งนี้คือ restroom หรือห้องน้ำนั่นเองนะครับ อันนี้คือ kitchen ว้าวตังเราเหลืออยู่ที่280 68นะครับ เรามาดูกันในห้องครัวดีกว่าให้ห้อง storeroom ว่าในนี้มีอะไรครับมีโต๊ะ แล้วก็มีพวกสายไฟนะครับ อ๋อมีสายไฟด้วยฮะแล้วตรงนี้คืออะไรตรงนี้คืออะไรอ่ะ Endoskeleton นะครับผม โอ้ เมื่อกี้คืออะไรอุ้ยอุ้ยขึ้นมาอีกแล้วขึ้นมาอีกแล้ว โอ้เป็นชั้นวางครับผมแล้วก็มี endoskeleton 1ตัว แล้วก็นี่ก็ storage head นะครับผมที่เก็บหัวนั่นเองครับอันนี้น่าเป็นห้องเก็บ ชิ้นส่วนพวก ซ่อมอุปกรณ์เครื่องซ่อมบำรุงของพวกเฟดดี้ตอนนี้เราเก็บเงินได้มาประมาณนึงแล้วนะครับผมเราจะสร้างอะไรเพิ่มดีตรงนี้คืออะไร นี่คือส่วนหน้าเนี่ยน่าจะเป็นเวทีครับผม stage ว้าวมีใช้เวลาในการสร้างด้วยครับผมเราไปดูตรงส่วนอื่นของห้องน้ำก่อนดีกว่านะครับผม ห้องน้ำเนี่ยที่แบบว่าเฟรดดี้ชอบเข้ามาอยู่อ่ะชอบเข้ามาแอบอ่ะนี่ไง สร้างเข้าไปสร้างเข้าไปฮะมีรูป pizza กันด้วยนะฮะ สร้าง มาเลยครับผมนะ เลยแบบในร้านนี่คือจะแปะ pizza เต็มไปหมดเลยนะครับผม Freddy Fazbear Pizza นะฮะนี่ห้องน้ำครับนะ ห้องน้ำชายหญิงนะ สวัสดีครับขอเข้าไปขี้หน่อยครับ คือเฟรดดี้จะเข้ามายืนอยู่ในนี้นะครับผมหรือตัวอื่นชอบเข้ามายืนอยู่ในนี้นะครับ เรามาดูส่วนอื่นกันดีกว่าครับไปสู่ส่วนของ store นะตอนนี้หน้า stage กำลังสร้างอยู่ฮะ นี่ฮะ เป็น stage ครับผมนี่ อันนี้มีอะไรบ้างครับผมโอ้ต้องการ 1,000 ในการสร้าง Endomatron นะฮะเฮ้ยไม่ใช่ Endomatron อะไรล่ะ Endoskeleton นะฮะ Endomatron อะไรนะ ตรงนี้450อันนี้ไม่น่าเป็นห้องครัวนะครับ ห้องครัว pizza oven นะครับผมแล้วก็ deep fryer นะครับที่ทอดนะครับ แล้วก็ store pizza rack นะครับ pizza rack ที่แขวน pizza เฮ้ยตรงนี้อะไรอ่ะตรงนี้มีอะไร ตรงนี้มีอะไรอ่ะเดี๋ยวเรารู้กันฮะว่าในนั้นมีอะไร รอมีเงินก่อน pizza ไม่เอา sink ฮะ sink ฮะ sink ได้ sink แล้ว โอเค ตอนนี้ครัวของเราฮะ เริ่มเป็นครัวแล้วนะครับผมนะ มีที่ทอด ทอดพวก ของทอดนะครับ แล้วก็ตู้อบ pizza นั่นเองนะครับ นี่เป็น sink ล้างจานฮะ ที่ทิ้งขยะนะฮะ แล้วก็ sink ต่างๆฮะ ข้างในคืออะไรอ่ะ เดี๋ยวเราค่อยมีตังค์เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะฮะ ตอนนี้เก็บตังค์ก่อน เฮ้ย เวทีเสร็จแล้ว โอ้เวทีนี่คือเป็นที่ยืนของพวก Freddy Fazbear เฮ้ย เป็นที่ยืนของพวก Freddy Chica นะครับผมแล้วบอนนี่นั่นเองนะครับ ก่อนที่เราจะไปสร้างบนเวที stage นะครับผมเรามาสร้างในห้องครัวกันให้เสร็จก่อนดีกว่า นี่อะไรเนี่ย pizza oven นะครับผมนะที่อบ pizza นั่นเองครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในดีกว่าฮะ อันนี้มันคืออะไร It's me มันคือฉัน คืออะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย มันค่อยๆประกอบขึ้นมา คืออะไรอ่ะ เฮ้ย ลักษณะสีนี้ เหมือนคล้ายๆ Golden Freddy ใช่ป่ะ เดี๋ยวรอเขาประกอบเสร็จก่อน ใช้เวลานานไหม1 นาทีกว่านะครับ น่าจะเป็น Golden Freddy นะครับผม โอ้ เดี๋ยวเรามาดูกัน เดี๋ยวมาดูเรื่องอื่นก่อนนะฮะ ตรงนั้นมีอะไรนะ นี่อะไรเอ่ย อันนี้เป็น Pirate Cover อุ้ย ตรงนั้นอีกกว้างขวางเลยนะ อีกตั้งเยอะแน่ นะ เดี๋ยวเรารอเขาสร้างเสร็จกันดีกว่า ระหว่างรอฮะ เราก็ตรงนี้ครับผม กดเลยครับผม Eat Hallway ครับผม เป็นทางเดินยาวๆนะครับผมนะสองฝั่งนะครับ ซ้ายและขวานั่นเองนะครับ เรามาดูฮะว่าตรงนี้ Golden Freddy ของเราใกล้เสร็จแล้วหรือยัง เป็นตัวเป็นตนแล้วหรือเปล่า นี่ไง Golden Freddy จริงด้วยครับผม ว้าว แต่ว่ายังสร้างไม่เสร็จนะฮะ รอสร้างเสร็จก่อนนะ ไม่รู้เขาจะแพ้แว่ออกมาหรือเปล่าฮะ หรือว่า jump scare เราหรือเปล่า อย่า jump scare เรานะ นายเสร็จหรือยังอะเฟรดดี้ นี่คือ Golden Freddy ครับผม ว้าว มาแอบอยู่หลังครัวนี่เองฮะ แล้วทางเดินตรงนี้ล่ะ โอ้โห ทางเดินนี้ มีอะไรเยอะแยะมากมายเลยครับผม กดเข้าไปดิ star แล้วก็อันนี้อะไรครับ สายไฟ ทีวี กระดาษ แล้วก็กระดาษครับผม โอ้ มันจะทำเหมือน Five Nights at Freddy ภาค1นั่นเองนะครับ โอ้ ตรงนี้คือ Pirate ไง ตรงนี้คือ Foxy Animatronic นะครับผม เป็นของ Foxy นั่นเองนะครับ ฮ่าฮ่าฮ่าเราใกล้จะได้ ร้าน Freddy Fazbear แล้ว ห้องนี้หรือว่าซื้อ Foxy ก่อนหรือว่าซื้อในห้องนี้ก่อนดีกว่าฮะ เฮ้ยผมซื้อในห้องนี้ก่อนนะ2อันนี้นะฮะ ซื้อ endoskeleton นะครับผมแล้วก็ชิ้นส่วนหัวนะครับผม รอไปเลยครับผม2 นาที ระหว่างนี้เราก็ไปดูตรงอื่นครับผมเราไปดูตรง Foxy ดีกว่า นี่ฮะ เราก็สร้าง Foxy เสร็จแล้วฮะเราก็ไปดูตรงทางเดินฮะเดี๋ยวตรงเวทีค่อยไว้ที่หลังนะเราไว้ตรงทางเดินก่อน นี่มีดาว closet drawing นะครับผมแล้วนี่อะไรอะ ถังขยะเหรอฮะออฟฟิศยังไม่ได้ฮะ ออฟฟิศยังไม่ได้1,000แพงกันไป ทีวีกระดาษ ขยะบนพื้น ออฟฟิศยังไม่ได้แล้วก็ทำตรงอื่นไปก่อน อ๋อนี่ไง โอเค เนี่ยฟ็อกซี่เริ่มมาแล้วครับผม อุ้ย น่ากลัว นะฟ็อกซี่ ในขณะนี้อุ้ยนี่ไงเป็นหัวนะฮะ หัวของบอนนี่นะครับหัวของชิก้าหัวของเฟดดี้นะครับ ตรงนี้คือชิ้นส่วนของ endoskeleton นะครับผมนะ เป็นชิ้นส่วนภายในของเหล่า animatronic ทั้งหลายนะครับนี่พวกนี้ฮะเดี๋ยวเรามีตังค์เดี๋ยวเราค่อยมาสร้างทีเดียวเลยนะครับ
Oh no!
เมื่อกี้ฮะเซิร์ฟเวอร์ล่มครับผมเล่นใหม่หมดเลยนะฮะเรามาดูกันฮะว่าผมสร้างอะไรเพิ่มมากจากเซิร์ฟที่แล้วนะครับก็มีสร้างห้องนี้ครับผมห้องเก็บของนะก็จะมีพวกไม้ม็อบแล้วก็ไม้กวาดด้วยนะครับ หน้าผมน่ารักปะล่ะ <laughs> ต่อไปฮะเราจะไปสร้างออฟฟิศกันครับผมนะไอ ออฟฟิศครับผมใช้เวลามาหมด3 นาทีนะเหลืออยู่ 2,000 เอาไปทำอะไรดีฮะ เราตอนนี้ผมสร้างล็อกไอ้ฟ็อกซี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่ฟ็อกซี่อุ้ยอย่า jump scare เรานะ เราเป็นคนสร้างนายนะโอเคฮะเรามาสร้างนี่ก่อนดีกว่าฮะเฟดดี้ นะแล้วก็ชิก้า นะครับผม ก็เดี๋ยวรอดูฮะตอนเขาเสร็จจะเป็นยังไงตอนนี้เฟดดี้ชิก้าเรามาแล้วนะครับเป็นตัวเป็นตนแล้วทีเดียวนะเราบอนนี่ด้วยดีกว่าฮะ นี่คือจะบอกว่าตอนแรกอะผมซื้อไอ้ mechanic นี่ไว้ครับผมนะซื้อไว้เพียบเลยฮะ mechanic ฮะผมซื้อไว้ทั้งหมด3 mechanic เลยทีเดียวฮะไปมาเซิร์ฟล่มหายหมดเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นที่ผมสร้างไว้หรือว่า mechanic ที่ผมซื้อมาคือแบบสูญเปล่า เศร้าซอยนะครับ โอเคเรามาดูออฟฟิศกันดีกว่าฮะในออฟฟิศมีอะไรบ้างครับ มีทั้งหมด อะไรเนี่ย มีประตู ฝั่งสองฝั่งเลย แล้วก็นี่ครับ ออฟฟิศ deck ก็รอเวลาครับผมเขาสร้างเสร็จ ซึ่งไอ้ mechanic อันเนี้ยมันจะทำให้เราสามารถสร้างได้เร็วขึ้นนะฮะ ผมก็เลย ไม่ต้องซื้อแล้วแล้วกันนะ ค่อยๆสร้างไปแล้วกัน เราจะได้เป็นร้าน Freddy Fazbear Pizza ตอนนี้ผมลำโพงใกล้เสร็จหมดแล้วนะผม แล้วก็หุ่นไอ animatron ของเรานะครับผม animatronic นะ animatron อะไรล่ะ animatronic ทั้งหมด 3 ตัวของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอุ้ยมันจะเป็นยังไงเนาะ อุ้ย ตรงนี้มีฟ็อกซี่ด้วยอุ้ยข้างหลังมีอะไรอ่ะ อ๋อ เป็นไฟนะครับผม เรามาดูกันที่ออฟฟิศกันดีกว่าฮะว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง ว้าว เราสามารถกดได้ด้วยปุ่มปึ๊บเอ้ยมันมาแล้วมาแล้วกดปุ่ม เปิดไฟ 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 เปิดไฟดู ตรงนี้ก็เป็นโต๊ะมีที่จริงมีต้องมีจอด้วยนะ แต่ว่ามันไม่มีนะฮะ เสร็จหมดแล้วครับ เป็นไงล่ะ ร้าน Freddy Fazbear Pizza ของเราครบหมดแล้วครับตอนนี้นะครับ เราไปดูข้างนอกกันดีกว่าฮะ นี่เป็นไงนะข้างนอกครับ ถ้าเกิดเรากด new เนี่ย เราต้องสร้างใหม่หมดเลยเนาะ มันจะปลดล็อกหรือเปล่า มันจะปลดล็อกภาค2เลยหรือเปล่าวะ ถ้าเกิดเรากด new next tycoon อ๋อ กดเลยครับป้าบ ภาค2ได้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้น วันนี้เราพอแต่เพียงเท่านี้แล้วกันฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันภาค2ใน part หน้าแล้วกันฮะ ส่วนวันนี้ part แรกในภาคแรกนะฮะก็จบแต่เพียงเท่านี้นะผมผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยครับผม เจอกันในโอกาสหน้าครับผม บ๊ายบาย